นิยายรัก นิยายเสียง เรื่องยิ่งรักยิ่งแค้นตอนที่ 11 ด้วยเหตุนี้ชีวิตของภัสสรจึงดำเนินต่อไปเงียบๆ เธอสบายใจขึ้น ไม่ได้หวาดระแวงว่ายังมีใครคอยเฝ้าติดตาม จึงดำเนินชีวิตต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งครบเดือนที่ได้ย้ายออกมาจากบ้านสวนก็เริ่มมีของมาฝากเธอ เช่นว่าผลไม้นอกราคาแพงๆ ที่มักจะมีมาส่ง ลงชื่อปราณี ที่ส่งของนั้นมาให้ เธอโปรดปรานองุ่นนอกไร้เมล็ด โดยเฉพาะสาลี่ที่เธอมักจะได้กิน กินได้เยอะๆ มากกว่ากินข้าวที่รู้สึกฝืดคอขึ้นเรื่อยๆ ทำให้นึกอยากขย้อน เมื่อเห็นของฝากก็นึกอยากขอบคุณคนที่ฝากเอามาให้ ทั้งที่บ้านสวนกับที่นี่ก็ห่างกันตั้ง 400 กิโลเมตร ทั้งที่เธอไม่เคยบอกท่านเลยว่าเธออยู่ที่ไหน พานคิดไปว่าท่านคงตามสืบเรื่องของเธอเพราะยังเป็นห่วง นานเป็นสัปดาห์ที่ภัสสรไม่ได้โทรศัพท์หาท่านด้วยความซาบซึ้งและความคิดถึงจึงโทรหา ฮัลโหล สวนคุณปราณีค่ะ เสียงของป้าแขไขเป็นคนรับสายเธอจึงรีบตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงที่มีแต่ความตื่นเต้น ป้าแขน้ำฝนเองค่ะ ป้านีอยู่ไหมคะ แขไขมองไปรอบๆด้วยรอยยิ้ม เห็นคนที่มองหาเดินเข้ามาพอดีจึงรีบเรียก มาพอดีจ้ะ แม่นีน่ะ หนูฝนโทรมา แขไขรีบบอกเสียงใส ดีใจไม่แพ้กัน ปราณีจึงยิ้มแก้มแทบปริเมื่อรู้ว่าคนที่ตนรักอย่างลูกโทรศัพท์มาหา ฮัลโหล หนูฝน คิดถึงจังเลยลูก ปราณีกรอกเสียงสดใสพอๆกับรอยยิ้ม จากหญิงสูงวัยที่โปรยปรายตามมา ฝนก็คิดถึงคุณป้ามากเลยค่ะ เธอบอกพร้อมกับรอยยิ้ม น้ำเสียงสั่นเครือน้อยๆ ก่อนจะรีบเปลี่ยนเป็นระบบวิดีโอคอลเพื่อที่จะได้เห็นหน้าค่าตากัน ต่างคนจึงต่างน้ำตาคลอคลองที่ได้พบหน้าได้ยินเสียงกันและกัน ขอบคุณนะคะ เธอยกหลังมือขึ้นเช็ดน้ำตายังไม่กลัวเลอะเทอะ เรื่องอะไรเหรอจ๊ะ ปราณีงงงัน เธอจึงหันโทรศัพท์ไปหากล่องผลไม้ที่ถูกส่งแพ็คมาแบบกล่องอย่างดี นี่ไงคะ ตอนนี้ฝนกินข้าวไม่ค่อยได้ แต่กินผลไม้ได้มากกว่า ปราณียิ้มค้างแต่รีบเอออห่อหมกเพราะชักจะมีลางสังหรณ์แปลกๆ รีบเปลี่ยนสีหน้าแล้วร้อง อ๋อ ออกมา นั่นน่ะสิ ป้าไม่รู้หรอก แค่อยากส่งให้กิน อ้าว พักนี้กินข้าวไม่ได้หรอกเหรอลูก ท่านถามด้วยความเป็นห่วง เมื่อรู้ความเช่นนั้น เก็บเรื่องที่แอบคิดด่าลูกชายคนโตเอาไว้ในใจ แล้วเป็นห่วงเป็นใยสาวน้อย ที่บ่นเรื่องกินข้าวไม่ได้ อยากกินอะไรอีกไหม เดี๋ยวป้าให้คนเอาไปส่งให้ ถามด้วยความเป็นห่วง หางตามองเห็นเสื้อขาวแวบๆ ที่แอบอยู่ตรงมุมทางเดิน ที่นี่มีขายค่ะแต่แพงเหลือเกิน บางทีก็ต้องเข้าไปซื้อในห้าง เพราะมันยังดูสดและใหม่กว่ามาก อะไรดีล่ะจ๊ะ อ้อ หนูชอบสตรอเบอรี่นอก เชอร์รี่ก็ด้วย หรือจะเอาส้มสีทองดีล่ะ ท่านเปรยถึงผลไม้ที่จำได้ว่าภัสสรชอบ แต่เธอเลือกจะตอบแบบอ้อมแอม เพราะมันมีขายในห้าง แต่ก็ราคาแพงเหลือเกิน เพราะส่วนมากก็เป็นผลไม้ที่มีสายพันธุ์ที่มาจากญี่ปุ่น โดยเฉพาะแอปเปิลที่มีราคาตกลูกละหลายร้อยบาท แต่เธอกลับชอบกินมาก แต่มันติดที่ราคานี้แหละ แต่พอจะรอให้ลดราคามันก็กลับมีรอยชอกช้ำ จนเธอต้องนึกตัดใจที่จะไม่ซื้อมัน เดี๋ยวป้าซื้อให้กิน มีที่อยู่แล้วนี่นา แม้จะเกรงใจแต่มันก็ดีกว่าตอนที่เธอซื้อเอาเอง เพราะแอบงกเงิน ห้องที่เธออยู่นี้ยังต้องเช่า ถ้าได้บ้านสักหลังจะดีกว่า ถ้าขืนใช้เงินแบบไม่คิดเงินในบัญชีอาจจะร่อยหรอเอาได้ สองสาวต่างวัยคุยกันพอให้คลายความคิดถึง ไม่กี่นาทีก็วางสาย หลังจากนั้นปราณีก็ลุกจากที่เพื่อเดินไปตรงมุมทางเดิน ก่อนจะมีเสียง โอ๊ย ดังลั่น แน่ละเชษฐ์วิรุธแอบฟังอยู่นานแล้ว ได้ยินว่าภัสสรอยากกินอะไรบ้าง เขาไม่ค่อยรู้เรื่องของหญิงสาว เพราะเรียนอยู่ต่างบ้านต่างประเทศ คนที่รู้ใจเธอก็เห็นจะมีแต่แม่ของเขานี่แหละ มือของท่านจึงหยิก บิดที่หูของเขาชนิดไม่ออมมือ มานี่ ออกมานะ ไอ้ลูกตัวดี นี่แกไม่ฟังที่ฉันพูดเลยเหรอว่าอย่าไปยุ่งกับน้ำฝน เขาจับมือมารดาที่บิดเอาบิดเอาจนหูของเขาแดงก่ำแทบจะขาดอยู่รอนๆ โธ่แม่ครับ ผม ก็เชื่อแม่แล้วนี่ไง ยังจะมาปากดี แล้วแกไม่บอกฉันก่อน บอกก่อนแม่ก็ไม่ให้ผมทำมาสิ เถียงคำไม่ตกฟาก เพี้ย เพี้ย มืออีกข้างตีเขาเอาให้เจ็บๆ ผมก็ใช้ชื่อแม่แล้วนี่ฮะ แต่น้ำฝนก็ชอบเห็นไหม ไม่งั้นจะโทรมาขอบคุณแม่หรือไง เขาพยายามต่อรอง แม้จะเป็นการเถียง แบบข้างๆขู่ๆ แต่มันก็จริงอย่างที่เขาพูดนั่นแหละ ปราณียอมลดมือลงอย่างอ่อนใจแม้จะโมโหอย่างหนัก แต่ ก็มีอารมณ์อ่อนไหวไปตามประสา ไอ้ลูกไม่มีหัวคิด นี่ถ้าแกไม่ใจร้อนป่านเนี้ย ฉันคงได้จัดงานแต่งให้กับแกกับน้ำฝนไปแล้ว ไอ้ลูกโง่ ท่านตบกะโหลกเขาไปหนึ่งที ค้อนขวับ ท้าสายตา เอาแอปเปิลญี่ปุ่นนะ น้ำฝนชอบ ท่านพูด พร้อมกับเชิดหน้า คนฟังคลำหูป้อยๆแต่รีบตอบรับก่อนจะโทรสั่งคนให้จัดหาให้ยังไม่อิดออด พอได้ยินแล้ว ว่าน้ำฝนอยากกินอะไรบ้าง วันต่อมาภัสสรจึงได้รับแอปเปิลสายพันธุ์ญี่ปุ่นที่ถูกแพ็คมาอย่างดีเพื่อกันกระแทก และสดเย็นฉ่ำหวานล้ำยามกัดกิน ดื่มด่ำรสชาติที่ทั้งหอมและหวาน คุณป้าใจดีจริงๆ หญิงสาว รีบโทรศัพท์หาท่านอีกครั้ง น้ำเสียงดีอกดีใจอย่างปิดไม่มิด แอบงกเอาไว้กินต่อชนิดแทบไม่อยากคายเมล็ด หารู้ไม่ว่าคนที่คอยแอบฟังหวานชื่นจิตมากกว่า เขายิ้มเมื่อได้ฟังเสียงใสๆที่กลับมายิ้มหัวเราะได้อีกครั้ง ขอทำเพื่อเธอ ให้เธอได้มีความสุข ทดแทนความทุกข์ที่เขาได้กระทำต่อเธอ เสียงโทรศัพท์ของเขาดังขึ้น หลังจากนั้นเพียงไม่นาน หลังจากภัสสรวางสายไปแล้ว ฮัลโหล เขารับสายทันทีที่รู้ว่าคนที่โทรมา ปลายสายนั้นคือนักสืบ ผมเจอตัวน้องชายของคุณแล้วนะครับ เขายิ้มอย่างหมายมาด ดี บอกมาได้เลย เสียงทุ้มทรงอำนาจดังขึ้น เมื่อรู้ว่าสิ่งที่รอคอยหมดเวลาลงแล้ว เขาจึงสั่งคนให้ขึ้นรถ เพื่อไปด้วยกันไปยังจุดมุ่งหมายที่เจ้าน้องชายตัวดีมันซ่อนอยู่ คราวนี้มันจะได้กลับมารับโทษทัณฑ์ที่มันได้ทำลงไปเสียที หมดเวลาหนีแล้ว หลังจากนั้นเพียงไม่กี่ชั่วโมง ณัฐวริศที่สิ้นทางหนีจนมุมก็ถูกจับตัวกลับมาพร้อมรับโทษทัณฑ์จากมารดา เชษฐ์วิรุธแทบไม่อยากมองไอ้น้องชายตัวดี ที่ตายไปต้องกลายเป็นเปรตเพราะขโมยเงินพ่อแม่ มือของมันจะเท่ากับใบตาล นอกจากมันจะมากราบกราน กราบเท้าขอขมา มารดาด้วยความรู้สึกสำนึกผิดที่สำคัญ มันยังกล้าเป็นชู้กับคนที่เขารักอีกด้วย จบแล้วนะคะ ยิ่งรักยิ่งแค้น ตอนที่ 11 เนาะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไป แต่ยังฝากเรื่องเดิมนะคะ ช่วยชมผู้สนับสนุนให้ตาด้วยนะ ตาจะได้มีรายได้นะคะ มีเงินเดือนนะคะ ไหนๆคุณก็ฟังฟรีแล้วเนาะ ก็ช่วยให้รางวัลกับตาบ้างนะคะ เนาะ ขอบคุณเอาไว้ล่วงหน้ายิ่งให้ก็ยิ่งได้รับนะคะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ